ผมศิริเดช ศรีสมบูรณ์เป็นอาจารย์ วิไลภาพยนตร์นะครับศิลปะการแสดงและสื่อใหม่ คุณจังหวัดเลยคุณมีผีตาโขนอันนี้เล่นได้เยอะนะครับ เพราะจริงๆตัวผีตาโขนเองเนี่ยก็ เอาซึ้งนึ่งข้าวเหนียวนะมาประดิษฐ์มาเป็นหน้ากากแต่ อันอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ คุณไม่จำเป็นต้องเอาแบบเอาไอ้ทางมะพร้าวมาทำหน้ากากแต่คุณอาจจะไม่ต้องทำเป็นหน้ากากผีตาโขนเพราะว่า คนทำ เป็นซูเนียมก็เยอะแล้วนะครับคุณอาจจะประดิษฐ์ จาก อาจจะอาศัย story ของมะพร้าวกับสีที่ paint ออกไปนะครับไปทำอย่างอื่นก็ได้ที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากทางมะพร้าวกับ ซึ้งนึ่งข้าวเหนียวกับเครื่องจักสานนะครับคุณลองคิดดูว่า คุณจะเอาวัสดุเหล่านี้ตีนะครับภาพออกมานะแยกมาเป็น element เลยนะว่ามันคือ ผิวมันคือมะพร้าวมันคือนี่แล้วกลับรูปทรงใหม่มันก็จะได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่อาจจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ก็ได้ เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ก็ได้นะครับ ผมยังนึกว่าอาจจะคุณเอามาทำเป็นไอ้กระติบข้าวเหนียวเนี่ยมันทำครอบเป็นฝาลำโพงได้ไหมมันก็ทำได้นะถ้าคุณจะคิดนะฮะนี่ผมไม่คิดลิขสิทธิ์นะถ้าเขาไปทำนะฮะ ถ้านึกอะไรไม่ออกนะครับก็ลอง นั่งดูประดิษฐ์นู่นนี่นั่นบางทีมันก็ ความเป็นตะแกรงมันใช้กับกรองเสียงได้กรองแสงได้อะไรอย่างเงี้ยก็เจอกันบ่อยๆนะครับแบบนี้ หรือ อย่างหวายอย่างเงี้ย แทนที่จะมาทำเป็นเก้าอี้ก็เจอบ่อยแล้วเก้าอี้หวายเตียงหวาย ผมไปงานตอนนั้นไปงานสไตล์บางกอก เจอเอาหวายมาทำเป็นครอบไอเนี่ยโครงเหมือนกับโครงลำโพงหรือโครงพัดลมหรือว่ากลมๆมันก็เข้าท่าดีนะครับเดี๋ยวผมจะ หารูปแล้วก็แปะตัวอย่างให้ดูนะครับแต่อย่าไปลอกเขานะ <laughs> อันนี้เขาขายแบบว่าเป็นแบบ จริงจังเลยนะครับ มีเป็นไอเดียนู่นนี่นั่นแต่ใช้วิธีคิดแบบนี้ครับ มาประดิษฐ์นะคุณก็จะได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่น่าสนใจมากขึ้นสร้างมูลค่าที่ ผมจะบอกให้ว่าอะไรที่เป็นงานศิลปะอย่างที่ผมพูดไปหลายครั้งแล้วมันซื้อด้วยความพึงพอใจ คุณจะกำหนดราคาได้ด้วยความพึงพอใจเลยนะครับ แต่ทั้งนี้นั้นผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ทำในลักษณะที่เป็นศิลปะนะครับอาจจะลดให้มันมีฟังก์ชันมากขึ้นแต่ก็ใช้ดึง ให้ผลิตภัณฑ์ที่คุณทำเนี่ยมันน่าสนใจได้มากขึ้นอันนี้แล้วแต่คุณจะไปเลือก เขาเรียกว่า position ของ ของสินค้าคุณเลยว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหนนะครับ มันก็เลือกได้ แต่ถ้าคุณเลือกที่จะเป็น mass หน่อย มันต้องคำนึงถึง การกระบวนการผลิตแล้วก็กำลังด้วยนะครับว่า มันโอเคไหมนะครับ ให้มันแบบทำได้เยอะๆ แต่ถ้าคุณทำเป็นศิลปะคุณใส่ให้เต็มเลยนะครับ แล้วก็ ตั้งราคาไว้เต็มที่เลยที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มกับความเหนื่อย การไอเดียสร้างสรรค์ไม่เหมือนใครแน่นอน อะไรอย่างเงี้ยคุณ กำหนดตลาดของคุณเองนะครับ แล้วก็ อาจจะอยู่ในบทเรียนถัดไปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการวางตลาดนะครับ แต่ว่าจุดเริ่มต้นน่ะอย่างที่บอกครับ มันต้องเริ่มจาก Product ก่อน Product ของคุณคืออะไร คุณสนใจอะไรดีกว่า คุณมีปัญหาอะไร มันเหมือนการทำวิจัยนะ คือมันเริ่มจากปัญหาก่อนนะครับ ปัญหาแล้วก็ที่มานะครับ แล้วคุณก็ตอบโจทย์วัตถุประสงค์ว่าเฮ้ยคุณทำมาเพื่อตอบอันนี้ 1 2 3 วัตถุประสงค์ประมาณ 3 ข้อ แล้วคุณก็ไป research ดูว่าคุณมีอะไรอยู่กับตัว แล้วคุณก็เริ่มทำมันเหมือนวิจัยชิ้นหนึ่งแหละ ถ้าคุณคิดเป็นกระบวนการแบบนี้ คุณก็จะได้ผลงานจริงๆจริงๆไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์ของคุณนะ เวลาที่เรียนศิลปะเองเนี่ยก็จะใช้วิธี หลักคิดคล้ายๆวิจัย แต่ว่ามัน จะมีความสร้างสรรค์มากนิดนึงนะครับ คือมันก็จะมีข้อมูลแหละระดับหนึ่ง ข้อมูลนี่คือ เราก็ไม่ได้มโนขึ้นเองกับรูปทรงรูปร่างที่มันเกิดขึ้น เราก็ต้องมีพื้นฐานว่า เรามี reference แบบนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ เราไม่ได้แบบว่าโหสร้างทฤษฎีใหม่ ซึ่งก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะบางที ถ้าเราสร้างแบบไม่มีหลักอะไรเลยนะครับ ไม่มีหลักพื้นฐานเลย มันก็จะกลายเป็นว่าเราคิดไปเองคนเดียว มันก็ต้องคือศิลปะมันเป็นภาษาสากลนะครับ ที่ ไม่ต้องเขียนไม่ต้องพูด แต่ดูปุ๊บมันสามารถมองเห็นได้ว่า มันให้ความรู้สึกอะไร ซึ่ง ผมก็อยากให้นักสู้ธุรกิจชุมชนทุกคนเนี่ยมอง ลักษณะ ของศิลปะให้ เข้าใจมันนะครับ แล้วคุณก็จะ สามารถสร้างผลิตภัณฑ์ที่ไม่เหมือนใครได้นะครับ ด้วยหลักการพื้นฐานอย่างที่บอก มันเริ่มจาก element ของศิลปะ 7 อย่างกับการจัดการอีกสัก 7-8 อย่างอย่างเงี้ย ดูงานเยอะๆนะครับ ลอง ตัดทอนส่วนที่มันค่อนข้างจะฟุ้งเฟ้อ ในความคิดออกไปนะครับ ให้เหลือฟังก์ชัน ให้เหลือ shape ที่ง่ายๆ มันเกิดผลดีกับ รูปร่างรูปทรง แล้วก็เกิดผลดีกับการผลิตด้วยนะครับ ถ้าเกิดคุณแบบโหคิดต้องมีนู่นมีนั่นเนี่ย คุณอาจจะ เวลาทำจริงเนี่ยปฏิบัติจริงเนี่ยมันอาจจะยากไป เพราะว่าหลักการออกแบบเนี่ยมันอยู่ที่ฟังก์ชันนะครับ ผม เอาพูดถึงตัวเองอีกนิดหนึ่ง ผมทำงานที่เป็นลักษณะของ Character Design มันก็จะมีบอกว่าไอ้ character ตัวนั้นน่ะ มันเอาไปทำอะไร มันจะเอาเป็นการ์ตูน 2D ใช่ไหมฮะ อันนั้นผมก็เคย นั่งทำไอ้ตัว 2D ง่ายๆ คือถ้าตัว 2D เนี่ยคุณต้องวาดง่าย ตัว 2 มิติอะครับการ์ตูน 2 มิติ คุณต้องวาดง่าย เพราะคุณจะต้องวาดภาพซ้ำๆหลายครั้ง ถ้า detail คุณเยอะ คุณก็เสียเวลาในการ ทำตัวนั้น กับ character อีกตัวหนึ่ง คุณจะใช้ สำหรับโปรแกรม 3 มิติในการทำ คุณก็จะต้องมีหลักของการทำงาน 3 มิติ อีกตัวหนึ่งถ้าจะออกแบบเป็น character ที่ใช้เป็น live action หรือเอาคนไปใส่ คุณก็ต้องออกแบบอีกแบบหนึ่งนะครับ ให้ คนใส่ได้ คือคุณจะไปทำเอางี้ดีกว่าครับว่า โดเรมอนไม่ได้ออกแบบมาเพื่อใช้คนแสดง เพราะเวลาคนไปแสดงมันจะไม่สามารถ action ได้เหมือนโดเรมอนในการ์ตูน เนื่องจาก สรีระเขาไม่เหมือนกับเรา เวลาเขาไม่ฟิตกับ costume คุณไปทำก็ไม่ได้ นั่นนะครับ นั่นคือหลักการออกแบบที่คุณจะต้องรู้ว่าคุณจะออกแบบไปทำอะไร เพื่ออะไร แล้ว ฟังก์ชันตรงนั้นน่ะมันจะบอกว่ารูปร่างรูปทรงของคุณเป็นยังไง คุณจะทำออกแบบเอาง่ายๆ โคมไฟไอ้โคมไฟตั้งโต๊ะก็ได้ ง่ายๆเลย อันแน่นอนครับข้างบนมันจะต้องเป็น อะไรนะเป็นจุดเรืองแสงบานๆออกมาเป็นไฟ คุณต้องตั้งได้ คุณจะไปออกแบบแบบนี้โดยที่ขามันจะเล็กๆแล้วหัวบานๆมันก็ตั้งไม่อยู่ใช่ไหมฮะนั่นแหละครับถ้าคุณตั้งเป็นโคมไฟแขวนอีกเรื่องหนึ่งนะครับนั่นนะครับเป็นหลักที่คุณจะต้องมองฟังก์ชันด้วยแล้วก็ดีไซน์มันจะตามมา แบบนั้นนะครับคุณจะรู้ว่า เอาไปทำอะไรเพื่ออะไรนะครับผมจะลองพูดถึงอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่มักจะเจอกันบ่อยว่า ในความเป็นเขาเรียกภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับมันก็อาจจะเริ่มจากภูมิปัญญาไทยนะครับที่เป็นภาพรวมๆคราวนี้เราจะมาคิดว่า อะไรคือ ความเป็นภูมิปัญญาไทย อะไรไม่ไทยไทยไม่ไทย เราต้องไปดู ย้อนกันไปนิดนึงนะครับผมอาจจะ ย้อนไปไกลถึง รากเหง้าของ ศิลปะก่อนนะครับศิลปะไทย ที่ชอบถกเถียงว่าอันนี้เป็นศิลปะไทยเป็นเอกลักษณ์ไทยอย่างนั้นอย่างนี้ เราเข้าใจมันแบบไหนนะครับ คุณเข้าใจ ในลักษณะของศิลปะไทยหรือเปล่า คือแน่นอนครับ ประเทศไทยเรามีศิลปะประจำชาติแล้วก็ มีประวัติศาสตร์ยาวนานมามากกว่า700ปีอันนี้เรารู้กันดี จากหนังสือเรียน แต่ว่าถ้าเราดูกันจริงๆแล้วนะครับ ศิลปะไทยที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ มันได้รับอิทธิพลมาจาก รอบข้าง ค่อนข้างจะเยอะนะครับตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว และเราพัฒนาปรับเปลี่ยนมาใช้ตามเขาเรียกว่า หลักวิถีชีวิตที่เราใช้อยู่เราจะเคยได้ยินนะครับสมัยตอนเด็กๆที่เราเรียนเรื่อง เรา สมัยพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ที่ เขาเรียกอะไร แยกตัวออกจากขอมได้สำเร็จนะครับ เพราะว่าตอนนั้นขอมเป็นอาณาจักรใหญ่ แล้วก็ มีอิทธิพลนะครับเอาที่อย่างไกลที่สุดนะครับที่เราเห็นในบ้านเราก็ปราสาทเมืองสิงห์ที่กาญจนบุรีที่ยังเห็นเป็นลักษณะของศิลปะขอมแบบค่อนข้างชัดเจน แล้วลองคิดดูดิครับว่า ขอมนี่ก็คือเขมรจุดศูนย์กลางก็อยู่ที่เมืองพระนคร หรือเมืองเสียมเรียบในปัจจุบันนะครับ แล้วไปถึงกาญจนบุรีที่จะติดพม่าอยู่แล้ว ดูว่ากินอาณาเขตขนาดไหนในประเทศไทยก็คืออยู่ทั้งประเทศนั่นแหละว่างั้นเถอะ คือเราก็จะสังเกตดูว่าเราก็จะเห็น ศิลปะในบ้านเราที่เป็นศิลปะเหมือนกับที่ปรากฏอยู่ในปราสาทนครวัดนะครับ อยู่หลายจุดเหมือนกันนะครับเช่น พระปรางสามยอด นะ แล้วก็ แม้กระทั่ง พนมรุ้งอะไรแบบนี้นะครับที่จะเป็นลักษณะเหมือนศิลปะขอมเลยที่จะเป็นปราสาทหิน อันนั้นอ่ะเป็นรูปแบบ เราจะบอกว่าเป็นไทยแท้ๆ ก็อาจจะพูดไม่เต็มปากขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันยังมีความคล้ายคลึงกับ ปราสาทหินในประเทศกัมพูชาอยู่เยอะนะครับ แล้วก็ คราวนี้เราจะแยกออกมายังไง คือในช่วงมันจะมีในช่วง วิชาประวัติศาสตร์ก็จะบอกว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ตอนนั้นก็คือขอมเนี่ยสั่งให้เราส่ง บรรณาการไปเป็นน้ำนะครับเป็นจำนวนเท่านี้เท่านี้เท่านี้อันนั้นเพื่อการเป็นเรื่องของการทานทหารนะครับเพราะว่าจริงๆน้ำก็ไม่ใช่แบบสินค้าอะไรที่มันมีค่าราคาค่างวดนักเพราะที่อาณาจักรขอมเขาก็มี น้ำอยู่เยอะอยู่แล้วทำไมต้องมาเอาน้ำที่ประเทศเรานะครับสยามเมืองสุโขทัยเพราะว่าการขนส่งน้ำสมัยก่อนเนี่ยก็จะต้องใช้ เครื่องปั้นดินเผาเป็นภาชนะนะครับซึ่งมัน กว่าจะ ผลิตนะครับขึ้นมา คือทำเป็นโอ่งเป็นไหเนี่ย แล้วก็ต้องแบกน้ำใส่น้ำแบกไปเนี่ยมันก็ใช้กำลังพลค่อนข้างเยอะ แล้วพอส่งไปแล้วเนี่ย คงไม่มีใครแบกกลับมาหรอกครับก็ลองปั้นใหม่นะครับแล้วก็ส่งไปอีก มันก็จะเสียทรัพยากรเสียคนที่มานั่งผลิตนะครับ จนกระทั่งอย่างที่เราได้เรียนกันนะคือพ่อขุนศรีก็อาจจะใช้ บอกว่าให้เราเปลี่ยนมาใช้เป็น ฉลอมแล้วก็บุได้ชันนะครับแล้วก็ส่งน้ำไปก็จะ กลับมาใช้รีไซเคิลได้ ส่งไปแล้วก็เอาฉลอมกลับมาเบาๆแล้วก็เบาด้วยนะครับส่งไปทำให้เรา มี อัตรากำลังส่วนหนึ่งเนี่ยไว้ป้องกันเมืองเราจากการลุกลานของอาณาจักรขอมได้ต่อก็สามารถตั้งเป็นอาณาจักรสุโขทัยที่เราเริ่มเรียนจาก ศิลาจารึกกันได้ อันนี้มาดูนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนกับเป็นหลักฐานของภูมิปัญญาไทยแบบแรกๆ ที่ เรามักจะใช้ เครื่องจักสานนะครับเป็นภาชนะหลักอยู่แล้วเป็นเรียกว่าเป็นฝีมือขั้นพื้นฐานของเราเลยดีกว่านะครับหลายครั้งที่เราจะเห็นว่าเครื่องมือเราเนี่ยจะเป็น ทำมาจาก เขาเรียกอะไรนะ ผลิตภัณฑ์พื้นบ้านนะครับอย่างไม้ไผ่ อย่างทางมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นของที่ทำง่ายหาง่าย แล้วก็สามารถประดิษฐ์ได้ อันนี้ก็เป็นหลักฐานทางภูมิปัญญาไทยตั้งแต่แรกๆนะครับ